สวัสดีค่ะ หนูนาจากช่อง Be Butter ค่ะ เพื่อนๆว่าไหมคะว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก จนบางครั้งนะคะ เราก็เริ่มถามตัวเองแล้วค่ะว่า แล้วเป้าหมายของเราล่ะ หรือไม่ก็เราควรทำอะไรต่อไปในชีวิต ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ คำถามเหล่านี้ก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ และบางครั้งมันก็น่ากลัวค่ะ หนูนาเลยจะคุยเรื่องการตั้งเป้าหมายและวางแผนอนาคตเมื่อเราอายุมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 ปี 40 ปี หรืออาจจะ 50 ปี 60 ปี หนูนาก็ยังคิดว่ามันยังไม่สายเกินไปค่ะ การเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายเกินไปค่ะ ขอแค่เราวางแผนให้ถูกต้องเท่านั้นเองค่ะ ปัญหาที่หลายคนเจอเมื่ออายุมากขึ้น ก็เพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับชีวิตที่ซ้ำเดิมๆนะคะ บางทีเราอาจจะลืมไปแล้วด้วยว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร คือลืมเป้าหมายของตัวเองนั่นเองค่ะ และยังอีกหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นใหม่แต่อายุก็เพิ่มขึ้น เลยทำให้รู้สึกว่ามันสายเกินไปแล้ว ความจริงมันไม่มีอะไรที่เรียกว่าสายหรอกนะคะ ถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่ พวกเขาเนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลงซะมากกว่า เขากลัวที่จะไม่เหมือนเดิม กลัวความแย่ลงค่ะ ไม่ได้กลัวว่าจะดีขึ้นนะ เหมือนหวาดกลัวไปแล้ว ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสุขภาพหรือว่าครอบครัว ยิ่งอายุเยอะนะคะ ก็ยิ่งมีภาระมากขึ้น เลยทำให้ลังเลว่าจะเดินต่อไปทางไหนดี ทำให้เขาคิดกังวลเรื่องโน้นนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องความมั่นคงนั่นเองค่ะ แล้วยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะ หาเงินก็เงินเดือนก็ไม่เพิ่ม ถ้ารับเงินเดือนก็คือเงินเดือนตายตัวนะคะ คือมนุษย์ตอนเนี้ย มนุษย์ของสังคมเราตอนเนี้ย มีทำอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้อง2อย่างขึ้นไป ต้องทำควบคู่กันไปนะคะ ถึงจะรอด แต่ถ้ารอกินเงินเดือน 12,000 15,000 หนูนาบอกเลยค่ะว่าตอนเนี้ยไม่พอค่ะ วิธีตั้งเป้าหมายเมื่ออายุของเรามากขึ้น นั่นก็คือการทบทวนสิ่งที่สำคัญจริงๆค่ะ เพื่อนๆลองมานั่งลงแล้วก็ลองถามตัวเองดูนะคะว่าเราเนี่ยยังอยากใช้ชีวิตที่เหลือไปกับอะไรบ้าง ให้เขียนออกมา ลิสต์ออกมาให้ชัดเจนไปเลยนะคะ อย่างเช่นนะ เดี๋ยวหนูนายกตัวอย่าง สมมุติว่าอยากทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งอะไรก็ได้นะคะ ธุรกิจเล็กๆแบบนี้ หรือว่าอยากจะทำงานที่รักสักอย่างหนึ่ง อย่างหนูนาเนี่ย ตั้งใจอยากจะปลูกแคคตัสแบบ กระบองเพชรน่ะนะคะ แบบเป็นทุ่งเลย เป็นไร่ๆเลย แต่ตอนเนี้ยหนูนาไม่สามารถทำได้ เพราะว่าหนูนาอยู่ตึกใช่ไหม หนูนาก็เลี้ยงได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ประมาณ ไม่กี่ถาด แบบเนี้ย แต่เราก็ต้องมีเป้าอะค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดความ ให้คิดว่าเราอะได้ทำแล้วแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะอยากใช้ เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เรา ไปมุ่งอยู่กับงานอย่างเดียวจนแบบว่าลืมครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย และหนูนาก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือมีหลักการใช้ 3M ไม่ใช่กาว 3M นะคะ เป็น 3M ในการตั้งเป้าหมายค่ะ M แรกนะคะ meaningful ค่ะ แปลว่ามีความหมายกับเรา เป้าหมายต้องเชื่อมโยงกับความสุขด้วยนะคะ ความสุขในที่นี้ก็คือความสุขของเราเอง ไม่ใช่เพราะสังคมหรือคนอื่นที่มาคาดหวังกับเรา หนูนะกำลังจะหมายความว่า เราอย่าไปเอาอารมณ์ของคนอื่น เก็บมาคิดแทนเขานะคะ อย่างเช่น เราทำแบบนี้ไปแล้วเขาไม่พอใจ อุ๊ย ฉันต้องทำยังไงให้เขาพอใจ เราต้องเป็นตัวเราเองนะคะ อะไรที่เราอะทำแล้วมีความสุขอะทำไปได้เลยค่ะ ทำให้มันเต็มที่ ทำให้มันเต็มร้อย M ที่2นะคะ manageable ถ้าเกิดหนูนาออก เสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แปลว่าเป็นไปได้จริง คือตั้งเป้าหมายที่เราสามารถทำให้สำเร็จได้จริงค่ะ โดยที่มันไม่เกินเอื้อม สมมุติว่าปีนี้ฉันอยากจะมีเงินเก็บสัก 300,000 บาท อันนี้คือมันน่าจะได้แน่ๆค่ะ ถ้าคุณเก็บจริงๆมันต้องได้แน่ๆ แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันอยากจะได้เงินภายในเดือนนี้1 ล้านบาทตั้งเป้า แต่ว่าเงินเดือนของคุณนะมันแค่ประมาณ 12,000 15,000 30,000 1 ล้านบาทภายในเดือนเดียวเนี่ยมันคงจะเป็นไปได้ยากค่ะ มันต่างกับ 300,000 ต่อปีนะคะ อันนี้หนูนาพูดจะได้เห็นภาพนะคะ ก็คือตั้งเป้าไม่ไกลเกินเอื้อมเกินไปนะคะ ให้เราเอื้อมให้ถึงได้ด้วย ต่อมาค่ะ M ที่3ก็คือ measurable วัดผลได้ นี่ก็คือมีตัวชี้วัดความสำเร็จได้นะคะ ถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะเก็บเงิน ก็ให้กำหนดว่าภายใน1ปีเนี่ยเราจะเก็บเงินเท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่แบบเนี้ย มันจะไปสอดคล้องกับการทำ morning routine ที่หนูนาเคยอธิบายไปแล้วนะคะ กับคลิปก่อนๆนู้นนะ เดี๋ยวหนูนาจะขึ้นตัว i ด้านบนขวามือนะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูเข้าไปศึกษากันได้นะคะ ถ้าสำหรับใครยังไม่รู้จักคำว่า morning routine นะคะ ก็อันนี้นะข้อที่3นะคะ เดี๋ยวหนูนาจะสรุปให้ตรงที่ว่าเราต้องตั้งเป้าว่าเราจะเก็บเงินเท่าไหร่ เช้ามาเนี่ยให้เราจดเป้าหมายของเราไว้เลยว่า วันเนี้ยมีประชุมไหม วันนี้มีนัดกับลูกค้าหรือเปล่า วันนี้ต้องออกไปไหนกับครอบครัวหรือเปล่า อันนี้คือตั้งเป้าระยะสั้น ส่วนระยะยาวให้คุณเขียนไว้ว่า ปีเนี้ยฉันเก็บเงินได้ปีเนี้ยฉันจะต้องเก็บเงินให้ได้300,000แต่ตอนเนี้ยฉันเก็บมาแล้ว 3-4 เดือนเนี้ยฉันเก็บมาได้แล้วประมาณ 20,000 ฉันต้องทำยังไง ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ 300,000 เนี่ย คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วฉันต้องทำยังไงต่อ ฉันถึงจะได้ 300,000 ภายในสิ้นปี ต่อมาค่ะ การแบ่งเป้าหมายเป็นช่วงอายุนะคะ ก็คือ30 ถึง 40 ปีเนี่ย ควรที่จะวางรากฐานชีวิตนะคะ แล้วก็ควรพัฒนาทักษะของเราด้วย เพราะช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ โอ้กำลังมีไฟเลย กำลังทำงาน อยากทำงาน กำลังอยากสร้างฐาน อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีโทรศัพท์มือถือแพงๆ บางคนเพิ่งเรียนจบมาก็คือ ก็อยากใช้ชีวิตแบบครบสมบูรณ์นะคะ แล้วก็พอมา 40 ถึง 50 เนี่ย ความมั่นคงมันก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเกี่ยวโยงมาถึงการสร้างความมั่นคง การวางแผนแล้ว คนที่เข้า 50 เนี่ย เขาจะเริ่มวางแผนเกษียณแล้วนะคะ ว่าเขาจะอยู่ได้ยังไงหลังจากที่เขาอายุ 50 ปีไปแล้ว 60 ปีไปแล้ว เขาจะใช้ชีวิตแบบไหน เขาก็จะเริ่มวางแผนแล้ว อันนี้ก็เกี่ยวกับพวก Morning Routine เหมือนกัน ต่อมานะคะ 50 บวกบวกเนี่ย ก็คือจะใช้ชีวิตแบบที่ต้องการแล้วนะคะ จะทำสิ่งที่มีความหมาย บางคนก็อยากเข้าวัด บางคนก็อยากไปเที่ยว มีเงินเกษียณไว้กิน มีเงินเก็บไว้ใช้ ลูกหลานเลี้ยง เขาเริ่มอยากจะหาความสุขกับชีวิตแล้วนะคะ ในวัย 50 บวก และหนูนาก็มีวิธีการวางแผนให้เป้าหมายเป็นจริงค่ะ เริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ เช่น ถ้าอยากเริ่มธุรกิจนะคะ ก็ลองขายของแบบเล็กๆก่อน ไม่ต้องลงทุนมากนะ ขายของออนไลน์หรือเป็นนายหน้าไปก่อน พอเราได้เงินก้อนมานะคะ เราค่อยลงทุนใหม่อีกทีนึง แต่หนูนาจะบอกเคล็ดลับไว้อีกนิดนึงนะคะว่าคุณต้องลงมือทำก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้พร้อม 100% ถ้า 100% นะคะ บอกเลยค่ะว่า 1 ปีนี้ 2 ปีนี้ 5 ปี 10 ปี คุณก็ยังไม่ได้เริ่มค่ะ เพราะมันจะไม่พร้อม ถ้าเราเริ่มลงมือตอนนี้นะคะ เล็กๆ แล้วมันจะค่อยๆขยายค่ะ แล้วก็ควรจะสร้างระบบรองรับอนาคตไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดกังวลเรื่องเงิน เริ่มลงทุนเล็กๆก่อนนะคะ อย่างที่หนูนาบอกเมื่อกี้นะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อทำให้อนาคตเนี่ยมันมั่นคงขึ้นนะคะ แล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะ เพราะว่าชีวิตเนี่ยมันไม่แน่นอนค่ะ อาจจะมีอุปสรรคระหว่างทาง และถ้าเราวางแผนล่วงหน้าเนี่ย เราก็จะไม่รู้สึกเครียดมากเกินไปนะคะ ต่อให้เราเจออุปสรรค แต่เราก็ยังมีแผนรองรับไว้อยู่แล้วนะคะ ตัวอย่างของคนประสบความสำเร็จในตอนที่เขาอายุเยอะนะคะ ก็จะมีโคโลเนล แซนเดอร์ เจ้าของไก่ทอด KFC นั่นเองนะคะ เขาเริ่มธุรกิจไก่ทอดเนี้ยตอนที่เขาอายุ 65 แล้วก็เวล่าหวังนะคะ ดีไซเนอร์ชื่อดังค่ะ เขาเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองในตอนที่อายุ 40 กว่าๆมอร์แกนฟรีแมนนะคะ นักแสดงดังที่มีชื่อเสียงแบบจริงจังเลยนะคะ เขามีชื่อเสียงในตอนอายุ 50 เห็นไหมคะว่ามันไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้นค่ะ แค่เรากล้าคิดแล้วก็กล้าลงมือทำนะคะ แล้วก็วางแผนให้มันดีๆนะ ใช้วันนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้น ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ขอแค่เริ่มจากก้าวเล็กๆ เป้าหมายที่ดูไกลนะคะ มันก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากให้ทุกคนลองคิดว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเราอยากจะเห็นตัวเองเป็นแบบไหน แล้ววันนี้เราเริ่มต้นอะไรได้บ้าง กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ ตั้งไว้ 100% ตอนนี้คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เริ่มต้นในวันนี้ยังไม่สายค่ะ คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณสามารถเริ่มต้นได้ตลอดเวลา อย่าลืมนะคะ รีบเริ่มลงมือทำความสำเร็จก็ยิ่งเข้ามาหาเราไวขึ้นเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามให้หนูนาด้วยนะคะ ใครที่ทำได้แล้ว ถ้ามีประสบการณ์อะไร แชร์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เผื่อจะมีเพื่อนๆคนไหนได้หยิบจับเอาไปทำบ้าง หนูนากับช่อง Be Butter ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ